วันนี้นะคะหน่อยจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่า ควรจะมีเพศสัมพันธ์บ่อยแค่ไหน และควรมีเพศสัมพันธ์ช่วงไหนถึงจะท้องได้สำเร็จนะคะ ใครอยากรู้เทคนิคนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนหมอหน่อยจาก drnoithefamily เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะหน่อยจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาเนาะเกี่ยวกับว่าควรมีเพศสัมพันธ์ช่วงไหน และควรมีเพศสัมพันธ์ถี่แค่ไหน ถึงจะตั้งท้องได้สำเร็จเร็วๆนะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็เลยจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปใช้ จะได้เพิ่มโอกาสในการมีลูกได้มากขึ้นเนาะก่อนอื่นเลยเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าช่วงเวลาไหนที่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสในการมีลูกนะคะ ไม่ได้เท่ากันตลอดทั้งเดือนนะ เหตุผลเนื่องมาจากว่าผู้หญิงนะคะ จะมีไข่ตกแค่เดือนละ 1 ครั้งนะคะ ดังนั้นช่วงเวลาโอกาสท้องนะคะ ก็คือช่วงเวลาก่อนที่ไข่จะตก คือเบื้องต้นของเบสิกนะคะ ไข่นะคะ หลังจากตกออกมาเนี่ยไข่จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ประมาณ 12-24 ชั่วโมงก็จะสลายไปนะคะ ส่วนสเปิร์มนะคะจะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่านะ สเปิร์มสามารถอยู่ในบริเวณท่อนำไข่แล้วก็มดลูกของเรานะคะ ได้ถึง 2-5 วันเลยนะคะ ดังนั้นเป็นที่มาของเหตุผลที่ว่าสเปิร์มควรต้องไปรอไข่ก่อนเสมอนะคะ
Okay.
ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมและมีโอกาสสูงสุดในการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือประมาณ 2 วันก่อนไข่ตก เนื่องมาจากว่าสเปิร์มยังคงมีความแข็งแรงอยู่ทำให้มีโอกาสสูงมากที่จะยังรอเจอไข่อยู่ได้ แต่ก็จะมีช่วงเวลาที่เราเรียกว่า fertile period นะคะ ก็คือช่วง 5 วันก่อนไข่ตกจนถึงวันไข่ตกนะคะ เพราะว่าช่วง 5 วันก่อนไข่ตกนะ ถ้าเรามีสเปิร์มเข้าไป fill อยู่ในท่อนำไข่เรื่อยๆอะค่ะ จะทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไข่ตกออกมา จะมีสเปิร์มเข้าไปปฏิสนธิทันทีเนาะ ดังนั้นคำตอบก็คือช่วงเวลานะคะที่เหมาะสมที่สุดที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือว่า fertile period ก็คือประมาณ 5 วันก่อนไข่ตก รวมวันไข่ตกนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาท้องนะคะ ก็คือ 6 วันในช่วงที่ไข่ตกนั่นเองค่ะ ทีนี้ควรจะมีเพศสัมพันธ์ถี่แค่ไหนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในการมีลูกได้ง่ายขึ้นเนาะจริงๆแล้วนะคะ ก็ต้องแยกออกมาก่อนนะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง หรือความต้องการทางเพศต่ำเนาะสำหรับคนที่มีความต้องการทางเพศสูงนะคะ ก็คือสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการนะคะ แต่ไม่แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์เกิน 1 ครั้งต่อวันนะคะ เนื่องจากว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์เกิน 1 ครั้งต่อวัน อาจจะทำให้ทั้งปริมาณและคุณภาพของสเปิร์มอะค่ะลดน้อยลงไปและจะทำให้โอกาสในการประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์ลดลงนะคะ แต่สำหรับคนที่มีความต้องการทางเพศน้อยนะคะคำแนะนำก็คือให้มีเพศสัมพันธ์นะคะในช่วงเวลา fertile period นะคะ โดยอาจจะมีทุกวันในช่วง fertile period ก็คือ 5 วันก่อนไข่ตกไปจนถึงวันไข่ตก หรือมีวันเว้นวันก็ได้ เพราะเราจะสามารถมั่นใจได้ว่าตลอดในช่วงนั้นนะคะ จะมีสเปิร์มนะคะ เฝ้ารอไข่อยู่เสมอนะคะทำให้เรามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้มากขึ้นนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอจะทำยังไงสำหรับคนที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ และไม่รู้ว่าไข่ของตัวเองตกเมื่อไหร่กันแน่นะคะคำแนะนำก็คือให้มีเพศสัมพันธ์ทุก 2-3 วันตลอดช่วงเดือนนะคะ เพราะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้มีสเปิร์มนะคะ รอไข่อยู่ที่ท่อนำไข่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าไข่จะตกมาเมื่อไหร่นะคะ สเปิร์มก็พร้อมที่จะปฏิสนธิทันทีค่ะ แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากแค่ไหน จริงๆเราต้องบอกเลยนะคะว่าในวัยเจริญพันธุ์ของเรานะ ในแต่ละเดือนเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์เพียงแค่ 25% เท่านั้นนะคะ ต่อให้เรานับวันไข่ตก ติดตามวันไข่ตกอย่างจริงจังนะคะ ดูทรายทุกอย่างแล้ว โอกาสในการตั้งครรภ์ก็มีแค่ 38% ต่อเดือนเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์ภายใน 1 ปีเนี่ยถึง 85% ในกรณีที่อายุน้อยกว่า 35 ปีแล้วพยายามมีลูกมาแล้ว 1 ปี แล้วไม่ประสบความสำเร็จ ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุเพื่อทำการแก้ไขนะคะ แต่สำหรับคนที่อายุมากกว่า 35 ปี ไม่ควรรอนาน ถ้าสมมติว่าพยายามมีลูกมา 6 เดือนแล้วไม่ประสบความสำเร็จควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ เนื่องจากถ้ารอนานกว่านั้น โอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการตั้งครรภ์จะสูงขึ้น และโอกาสที่จะเจอปัญหาภาวะมีบุตรยากก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ แต่ในคนที่อายุมากกว่า 40 ปีนะคะ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ตั้งแต่วางแผนที่จะตั้งครรภ์เลยนะคะ เพราะว่าคนที่อายุมากกว่า 40 ปีเนี่ยเป็นกลุ่มความเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงของแม่เองนะคะ หรือความเสี่ยงของลูกนะคะ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ทันทีตั้งแต่วางแผนจะตั้งครรภ์นะคะ
Okay.
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะหน่อยก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเอาเทคนิคดีๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย